เข้ามาทำเหี้ยอะไร กูจะทำมาหาแดก มึงเข้ามาทำเหี้ยอะไร ออกไป เหี้ย ควาย
พระเอกมาจนได้
ฟิกเกอร์โยก
เจ็บแม่กูตาย
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
กูแค้นไอ้เหี้ย
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งฮอนคูไป
พระเอกมาจนได้
Hello, motherfucker.
ช่วยกูด้วย
ฝากลูกเมียข้าด้วย
มีอะไรคุยกันสิ
เกิดอะไรขึ้นคะ
คิดว่ามึงเฟี้ยวมาก
แรงนี่ไอ้ตูกันได้กันเลยรับไปอะไร
ซิ่งซิ่ง
มีอะไรคุยกันสิพี่
เกิดอะไรขึ้นคะ
คิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะเกอร์โยก
จะเกิดวันนี้วันนี้วันนี้กูต้องการ
Hello, motherfucker.
ช่วยกูด้วย
ไอ้สัส เฮ้ยใครเตะมึงอะได้เวลาฮีโร่ รับไป
บางที เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
เฮ้ยมีอะไรคุยกันดิเฮ้ยช่วยกูด้วย
เจ็บแม่กูตาย
ไอ้สัส
ขอโทษเด้ออามาไน
What the dog doing?
มาเลยโง่
ไอ้เหี้ยเลือดไม่ลด
กูเนี่ยวิ่งไวเมื่อภัยมา
จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงพุ่งเข้าไปเอ้ยเย่แล้วต้องยับไปมันอก
ฟิกเกอร์โยก
อยากดูเวทมนต์ไหมล่ะ
กูบอกแล้วว่าอย่าทำตัวมันร้อน
เฮ้ยลุงด่าให้กูดิ
สวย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 ตบมือตบมือให้ตบมือให้ที เฮ้ยมีอะไรคุยกันดิเฮ้ยช่วยกูด้วย
เจ็บแม่กูตาย
เยอะขวาขวาเยอะเยอะกูบอกว่าเยอะ
จะให้หนีไปจากตรงนี้มันไม่ใช่นิสัยฉันหรอกนะ
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึงต้องโชว์อะไรงงๆให้กูเห็น
ซิ่งซิ่งอย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
นี่อยากจะควักลูกตาออกมาล้างสไลด์ไหว
สวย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 
คิดว่าผมเฟี้ยวเหรอ
อยากโดนกูซี่นะใช่ไหม อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย
บอกแล้วว่าอย่าตามตัวมันแล้ว
พระเอกมาจนได้
เกโย
มันอันตราย คิดดีแล้วเหรอจะมาเล่นกับผมโอ้สาวน้อยตรงนั้น
แรงนี่ไอ้ตูกันได้กันเลยรับไปอะไร
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
คิดว่าผมเฟี้ยวเหรอ
อยากโดนกูซี่นะใช่ไหม
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
เฮ้ยใครเตะมึงอะ